ค่ะ สวัสดีค่ะ สวนธัญชนกบอนสีนะคะEP นี้เป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะเรามีชุดเซตมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ชุดเซตละ 350 บาทรวมส่งนะคะ ก็เซตหนึ่งก็จะมีบอนป้ายอยู่ 2 ต้น แล้วก็บอนธรรมดาอยู่ 4 ต้นนะคะ ค่ะเรามาดูชุดที่ 1 เลยนะคะ ต้นแรกค่ะอสงไขยค่ะ ต้นที่ 2เศรษฐีหมื่นล้านค่ะ ต้นที่ 3เท้าลำไพแผงแดงนะคะ ต้นที่ 4ขุมทองค่ะ ต้นที่ 5ยอดอัศวินค่ะ ใบเขาเงาดีนะคะ ยอดอัศวิน แล้วก็ต้นที่ 6ธิดาแม่กองค่ะ อันนี้เซตที่ 1 นะคะ มาเซตที่ 2เทพอักษราค่ะ ต้นที่ 1 ต้นที่ 2รัศมีเงินค่ะ ต้นที่ 3พญานาคราชค่ะ ต้นที่ 4เงินแสนค่ะ ต้นที่ 5นางตะเคียนทองนะคะ เป็นบอนกาบเขาก็สวยนะคะ เวลาโต แล้วก็สีต้นที่ 6สีเบญจรงค์ค่ะ นี่เซตที่ 2 นะคะ ต่อมาเซตที่ 3ต้นที่ 1มณีล้อมเพชรแผงค่ะ เขาป้ายสวยนะคะ ต้นที่ 2ร่ำรวยค่ะ ต้นที่ 3มิตรไมตรีค่ะ ต้นที่ 4ไก่ตัวงามค่ะ ต้นที่ 5เขาเรียกอะไรนางฟ้าค่ะ รัศมีเงินที่เขาไม่ป้ายอะค่ะ แล้วก็ต้นที่ 6ตะวันชิงภพค่ะ นี้เซตที่ 3 นะคะ ต่อมาเซตที่ 4 ต้นที่ 1นำโชคค่ะ ป้ายนะคะนำโชค ต้นที่ 2เมืองเกาะเกร็ดเจน 2ค่ะ ต้นที่ 3นกน้อยนำโชคค่ะ ต้นที่ 4พันดาวค่ะ มีจุดสวยแล้วนะคะพันดาว ต้นที่ 5ชินบัญชรค่ะ ต้นที่6หมอสีน้อยค่ะ อันนี้เซตที่4นะคะ ต่อมาเซตที่5ต้นที่1เมืองเกาะเกร็ดเจน2ค่ะ ต้นที่2เจ้าสาวค่ะ เขาป้ายนะคะ หลอดใหม่เขาก็ป้ายนะคะ ต้นที่3ลูกไม้ค่ะ ต้นที่4ไก่ตัวงามค่ะ ต้นที่5ชินบัญชรค่ะ มาต้นที่6หมอสีน้อยค่ะ อันนี้เซตที่5นะคะ ต่อมาเซตที่6เทพอักษราค่ะ ต้นที่1ต้นที่2ร่ำรวยค่ะ ต้นที่3โพแก้วค่ะ ต้นที่4หมอสีน้อยค่ะ ต้นที่5หลวงราชเสน่หาค่ะ ต้นที่6พันดาวค่ะ นี่เซตที่6นะคะ ต่อมาเซตที่7ค่ะ ต้นที่1เพชรเจ็ดสีค่ะ ต้นที่2มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ต้นที่3นางเสือดาวค่ะ เขาแข็งแรงนะคะ นางเสือดาวได้2ต้นด้วย และเลี้ยงข้างนอกเหมาะเลยนะคะ ต้นนี้ ต้นที่4ปราสาททองค่ะ ต้นที่5โพแก้วค่ะ โพแก้วก็แข็งแรงนะคะ มีรากแล้วด้วย ต้นที่6พระโมคคัลลานะค่ะ อันนี้เซตที่7นะคะ ต่อมาเซตที่8ต้นที่1น้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะ ต้นที่2ไก่ทองประเสริฐค่ะ ต้นที่3ธิดาแม่กองค่ะ ต้นที่สี่หมอสีน้อยค่ะ ต้นที่ห้ามิตรไมตรีค่ะ ต้นที่หกขันธกุมารค่ะ อันนี้เซตที่8นะคะ มาเซตที่9ต้นที่1มณีล้อมเพชรแผงค่ะ ต้นที่2อสงไขยค่ะ ต้นที่3ตะวันชิงภพค่ะ ต้นที่4พันดาวค่ะ ต้นที่5มิตรไมตรีค่ะ ต้นที่6โพแก้วค่ะ นี่เซตที่9นะคะ ต่อมาเซตที่10ต้นที่1ร่ำรวยค่ะ ต้นที่2เทพอักษราค่ะ ต้นที่3มิตรไมตรีค่ะ ต้นที่4นางตะเคียนทองค่ะ ต้นที่5นกน้อยนำโชคค่ะ ต้นที่6ถกลพระเกียรติค่ะ นี่เซตที่10นะคะแม่ค้าลืมบอกค่ะเราส่งฟรีไปรษณีย์ EMS นะคะเบอร์โทร 0952436245 นะคะ ถ้าแอดไลน์ 0972764160 นะคะ ค่ะ ต้องฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ